อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับลูกหลานที่นอนวัดก็จะได้ตื่นเช้าทำบุญนะครับ ก็เราไม่ได้ให้ตื่นดึกจนเกินไปนะครับน้องๆรุ่นใหม่ก็ตื่นตีห้านะครับ ลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันจัดเก็บที่นอน แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด ห้องน้ำอาคารสถานที่นะครับกุฏิที่เราอยู่จากนั้นก็จะเริ่มทำความสะอาด นอนวัดมันดีอย่างไรมันก็จะได้ทำบุญก่อนเพื่อนนะครับตื่นเช้าๆขึ้นมานะตอนนี้ก็เวลา ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ก็ทำความสะอาดอยู่บริเวณวัดนะครับจากนั้นหกโมงเราค่อยจะไปบิณฑบาตนะครับ